สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษา พต 11001 ในเรื่องการทักทายและการตอบรับการทักทาย เราไปเรียนรู้ greeting กันเลยนะครับ การทักทายและตอบรับการทักทาย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ในการทักทายจะมีช่วงเวลาดังนี้นะครับ Good morning. Good morning. เป็นคำทักทายในตอนเช้า แปลว่า สวัสดีตอนเช้า Good afternoon. Good afternoon. เป็นคำทักทายในตอนเที่ยงถึงบ่าย แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย Good evening. Good evening. เป็นคำทักทายในตอนเย็นถึงค่ำ แปลว่าสวัสดีตอนเย็น Good night. Good night. เป็นคำใช้กล่าวลาในตอนกลางคืน แปลว่าราตรีสวัสดิ์ เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างประโยค การตอบรับคำทักทายกันนะครับ Good morning, Mrs. Laura.
Good morning, Mr. Smith.
การทักทายบุคคลเมื่อพบกันครั้งแรก ก็จะมีประโยคทักทายดังนี้
Good morning, Mr. Jack. I'm glad to meet you.
Good morning, Mr. Sam. I'm glad to meet you too.
How do you do? Pleased to meet you.
How do you do? Pleased to meet you too.
การทักทายบุคคลที่รู้จักกันมาก่อนมีสองแบบดังนี้ 1. การทักทายแบบเป็นทางการ Formal greeting ใช้กับบุคคลที่อาวุโสกว่าหรือในวงการธุรกิจราชการ ตัวอย่างประโยค Good morning, Mr. T.
Good morning, Mr. Jack. How are you today?
Fine, thank you. And how are you and you?
Fine, thank you. การทักทายแบบไม่เป็นทางการ informal greeting จะใช้กับเพื่อนสนิท หรือคนที่เราคุ้นเคย ซึ่งจะใช้ Hi นำก่อนชื่อเพื่อนหรือไม่ต้องมีชื่อเพื่อนก็ได้
ตัวอย่างประโยค
Hi, how are things?
Very well indeed, how about you?
Not so bad.
ลองไปฝึกพูดกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ